สวัสดีครับท่านผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ช่างไพฑูรย์จะมาแนะนำวิธีการใส่แหวนลูกสูบนะครับให้ถูกต้องนะครับ ปลอกนี้นะครับ เป็นของ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบแต่ไปใส่ อี ที หนึ่งร้อย อี ที เก้าสิบห้า อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบใส่เก้าสิบห้าเลยต้อง กึ่งด้านหลังนะครับกึ่งด้านหลัง นะครับด้านหลัง ใช้โอริงเดิมนะครับโอริงของ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบได้นะครับ อ่าตอนนี้ วิธีใส่แหวนก็สำคัญนะครับถ้าใส่กลับ มันก็จะทำให้พ่นน้ำมันเครื่อง แหวนของเขานะครับ จะมีทั้งหมด นะ สี่ตัวนะครับสี่ตัว จำง่ายๆนะครับตัวขาวสีขาวนะครับตัวสีขาว จะอยู่บนสุดนะ แล้วก็จะมีตัวดำอยู่สองตัวนะครับตัวดำ ตัว ตัวหนึ่งจะเรียบๆนะครับเรียบๆไม่กึ่งร่องตัวอีกตัวหนึ่งเขาจะกึ่งด้านหลังไว้นิดนึงนะครับกึ่งด้านหลังไว้นิดนึง กึ่งร่องหลังนิดนึง เพื่อให้ขูดน้ำมันลงล่างนะครับไม่ให้น้ำมันพ่น มันจะมีหมายเลขหรือมีเบอร์มีตัวเลขอยู่ที่แหวนนะครับเอาตัวเลขขึ้นบนหมดนะครับแล้วก็มีแหวนน้ำมันนะครับแหวนแล้วก็แหวนอัด ตัวนึง เวลาใส่เราก็ประกอบเข้าไป ก็ก็เลยทำตัวแหวนไว้ตัวนึงไว้สำหรับใส่แหวน เวลาใส่มันก็จะเข้าง่ายหน่อย นะปุ๊บเข้าไปนะเดี๋ยวลองดู แหวนเขาจะมีตัวหนังสือเป็นภาษาอังกฤษ นะครับตัว อาร์ อยู่ไว้บนหมดเลย นะครับลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ต้องระวังนิดนึงครับใส่แหวน ค่อยๆอ้าครับอ้าแล้วใส่ลงไป ตัวที่หนึ่งเสร็จแล้วครับ ด้วยการผิดพลาดนะครับก็เช็คดูอีกทีว่า ตัวหนังสืออยู่บนหรือไม่นะครับตัวบนหรือไม่นะครับตัวหนังสืออยู่บนนะครับ ตัวที่สองนะครับตัวที่สอง ตัวที่สองจะต้องเป็นแหวนขูดน้ำมันกลับ ถัดกับแหวนน้ำมันนะครับถัดกับแหวนน้ำมัน เอ่อก็หันลงล่างนะครับตัวหนังสืออยู่บน ใส่ก็ต้องระวังนิดนึง ค่อยๆบีบนะครับค่อยๆบีบ หรือใช้มือก็ได้ครับใช้มือก็ได้ ช่างบางคนก็ไม่ถนัดในการใช้คีมทางแหวน ใช้มือค่อยๆนะครับค่อยๆ ต้องอ้าเยอะ แหวนจะเป็นแหวน ส่วนมากจะเป็นแหวนเหล็กหล่อนะครับแหวนเหล็กหล่อ แหวนเหล็กหล่อมันจะมีตัวขาวตัวบนจะเป็นแหวนเหล็กเหนียวนะ เพราะงั้นแหวนตัวดำๆเนี่ยเราต้องระวัง นะครับต้องระวัง นะ ตัวนี้ก็อยู่บนนะครับ ตัวหนังสืออยู่บน อยู่บน ไปกับปลาย
ถ้าคนไม่มีที่ใส่ทำไง
ก็ใช้มือก็ได้มือก็ได้แต่มันแข็ง
โอ้เจ็บ
ตัว ตัวที่สี่นะตัวที่สี่ ดูหมายเลขครับ เอ่อวิธีใส่นะครับ เราก็ดูนะครับ ดูนะครับว่าสลักเอาสลักเป็นเกณฑ์นะครับแต่นี่แหวนน้ำมันแหวนน้ำมัน ถ้าเป็นช่างไพฑูรย์นะ จะเอาแหวนน้ำมันไว้บนนะครับแหวนน้ำมัน ในในตำแหน่งนี้ครับสี่มุมเนี้ย แหวนน้ำมันสมควรอยู่บนนะครับบนแต่ไม่ใช่เอ่อเฉียงเฉียงเนี่ยนะ แล้วก็ตัวแหวนอัดตัวนอกก็อยู่บน อยู่บนแต่คนละถะ ตำแหน่งคนละตำแหน่งกันนะครับคนละตำแหน่งกัน แล้วสองตัวกลางก็ ก็จัดมาได้นะครับ จัด ปากแหวนนะครับ ปากแหวนตำแหน่งนี้นะครับ ลักษณะเนี้ยทางไปดูจะใส่ตำแหน่งนี้ เอาสลักเป็นเกณฑ์นะครับสลักเป็นเกณฑ์ นะครับ ตอนนี้เวลาใส่นะครับถ้าท่านใดมีลานรัดแหวนก็ใช้ลานรัดแหวนรัดแล้วก็เคาะเข้าไป แต่ของช่างไพฑูรย์ก็ไม่มีอันนี้ทำให้ลูกค้า พิเศษนะครับพิเศษ แหวน ใส่เข้าไป ดีกว่าเราไป งัดนะครับ ดูปากแหวนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะ เราก็กดให้มันเข้าใน taper นะเพราะปลอกนี้เราทำเป็น taper ไว้ ทำเป็น taper ไว้ กดลงไป ปึ๊บ ระวังนะครับเข้าทีละตัวเนี่ย ตัวที่สอง อ่าดูปากแหวนด้วยนะครับ ใช้มือกดก็ได้นะครับเพราะมันเป็น taper อยู่แล้ว กดกดให้มันลง taper แล้วก็ ให้ช่างกลึงเขากลึงให้ก็ได้ครับปอก เอ่อของเขาก็ได้ครับตัดมาสัก นิดนึง กลึงแล้วก็ตัด ดูด้วยครับดูด้วยว่า แหวนมันลงสนิทไหม เอาเวลาลงจริงๆต้องใช้น้ำมันเครื่องช่วยหน่อยนะครับมันจะได้ลื่นๆหน่อย เนื่องจากนะครับเนื่องจาก แหวนตัวล่างนะครับแหวนตัวล่าง เออขยับขยับไปนิดนึงให้แหวนโผล่มานิดนึงก่อนนะเพื่อให้ เข้าไปในปลอก นะจับนิดนึง ขยับนิดนึง ไม่คืนนะครับไม่คืนถ้าถ้าให้ดีนะครับถ้าให้ดี ตัวเนี้ยให้ยาว สัก นิ้วนึง ให้ครบแหวนเลยตัวนี้มันเหล็กมันมีจำกัดก็เลยทำแค่นี้ แหวนน้ำมันมันจะใหญ่มันใหญ่เราก็สามารถ เลื่อนลงล่างได้บ้าง อ่ะลงละ ตัวที่สามนะครับตัวที่สาม ตัวแรกตัวแรกให้เข้าปอกไปก่อนนะครับ เนื่องจากแหวนกับปอกไม่ตรงกัน เนื่องจากแหวนตัวนี้บางเกินไป บางเกินไป เราใส่แหวนไม่ได้ครบแต่อันดับแรกเลยแหวนน้ำมันนะฮะใส่แหวนน้ำมันให้ จับใส่แล้วก็ให้มันโผล่มาเพื่อให้แหวนมันเข้าไปในรูกระบอกก่อนนะครับ ไม่งั้นแหวนบางทีมันค้างด้านข้างกดไม่ลงนะครับไปเผลอเคาะเดี๋ยวเกิดแหวนหักนะ ต้องระวังนิดนึงนะครับอ่ะโอเค นะ วิธีใส่แหวนแบบ ง่ายๆนะครับ ตอนนี้ ปลอกตัวนี้ลูกค้าก็สั่งมานะครับเครื่อง อี ที เก้าห้า แต่อยากได้ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบใส่ช่างไพฑูรย์ก็กลึงให้เรียบร้อยแล้วท่านใดสนใจก็ ติดต่อมาได้ครับนะเพราะว่าช่างไพฑูรย์ไม่ได้ทำสำรองไว้เยอะนะครับ สั่งมาก็ทำไป นะครับ โอเคครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับจากช่างไพฑูรย์